ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไหมไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หนอแม่หมอแม่แม่หนอแม่หมออีกเช่นเคยนะ ในค่ำคืนนี้นะคะเขาอยากบอกอะไรเรา นะอยากบอกนะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกไพ่นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในค่ำคืนนี้เขาอยากบอกอะไรเราจ๊ะ ฉันอยากติดต่อไปหาเธอจังเลย ฉันอยากรู้ว่าเธอ คิดอย่างไรกับฉัน ฉันอยากจะพิชิตใจเธอ ฉันอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ ฉันอยากจะบอกรักเธอจริงๆนะ ฉันรักเธอ แต่สถานการณ์ตอนนี้ ฉันยังทำอะไรไม่ได้มาก ไปกว่านี้ แต่ฉันก็อยากบอกว่าฉันรักเธอ ฉันคิดถึงเธอ เธอ ดูแบบ ดูดีอะ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ แสดงออกหรือ บอกว่ารู้สึกอย่างไรกับฉัน เธอรักฉันหรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลย แต่ฉันก็อยากรู้นะว่าเธอรักฉันหรือเปล่ารักจริงไหม ฉันฝัน ฉันจะฝันถึงเธอนะในค่ำคืนนี้ ฉันจะฝันว่า ฉันจะฝันว่าฉันอะ อยากได้รู้ความความในใจของเธอ ว่าเธอรักฉันไหม อืม เธออะเป็นคนที่ฉันอยากจะจริงจังด้วยนะ ในคืนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยคิดถึงมากๆมากที่สุด อยากไปหาเธอจังเลยคิดถึงมากๆอยากไปมีความสุขด้วย แต่ว่าตอนนี้มันไปไม่ได้นะเธอเข้าใจหน่อยนะมันถึงไปไม่ได้ อืม ยัง เคลียร์ตัวเองไม่ได้เลยงานเยอะ แต่ก็อยากให้ ได้เจอกันอะในคืนนี้ ถ้าเจอกันนะฉันจะบอกรักเธอ ฉันจะมอบความรักให้กับเธอฉันจะมอบความสุขให้กับเธอ ฉัน จะไปหาเธอ และบอกรักเธอในคืนนี้นะแต่แต่มัน เนี่ยมันชีวิต ของเรามันยังวุ่นวายอยู่ชีวิตของฉันยังวุ่นวายอยู่ เรื่องของการงานก็ยุ่งอยู่แล้วก็เรื่องของส่วนตัวก็ยังยุ่งอยู่ แต่วันค่ำคืนนี้คิดถึงเธอมากๆแล้วก็อยากรู้ความรู้สึกของเธอว่าเธอคิดถึงฉันไหม อยากติดต่อสื่อสารหาเธอ อยากได้รับรู้ ความในใจของเธอ ว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับฉันแต่เธอก็ดูเหมือนเงียบๆนะเงียบไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอแทบขาดใจ อยากจะเป็น เป็นตัวจริงของเธอ อยากได้อยู่กับเธอในสันในฐานะสามีภรรยา แต่มันเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ นอนไม่หลับเลยเธอ ในค่ำคืนนี้ฉันนอนไม่หลับ ฉันต้องการเธอมากๆฉันอยาก ไปมีความสุขกับเธอ อยากไปหาเธอด้วยความรัก ฉันอยากรู้ว่าเธอคิดเหมือนกันกับฉันไหม แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอคิดเหมือนกันกับฉันไหมฉันไม่รู้ ฉันอยากให้เธอมามอบความรักความสุขให้กับฉันบ้างฉัน ฉันก็อยากมอบความรักความสุขให้กับเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการฉันไหมในค่ำคืนนี้ ฉันอยากรู้ ว่าเธอคิดอย่างไรกับฉันรักฉันอยู่ไหมต้องการฉันไหม แต่ว่ามันก็ทักไปหาก็ไม่ได้โทรไปหาก็ไม่ได้ คิดมากจนปวดหัวเลยคืนนี้นอนไม่หลับเลยคิดคิดมากเลยอ่ะปวดหัวนอนไม่หลับมากๆเลย ไม่รู้จะเอายังไงดีอ่ะมันบอกไม่ถูกแล้วมัน มันวุ่นวายไปหมดในในชีวิตอ่ะ แต่สิ่งที่ฉันบอกได้คือว่าฉันมีความมั่นคงกับเธอนะ และฉันก็อยากมีความสุขกับเธอฉันต้องการเธอมากในตอนนี้ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ของเรา ให้มัน ว้าว ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักของเราทั้งสอง เราจะได้รักกันอย่างดูดดื่มเป็นคู่กันที่มีความสุขที่สุดนะ ก็จบไปนะเป็นแรนดอมสั้นๆนะคะในค่ำคืนนี้แม่หมอหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปของแม่หมอนะคะวันนี้นะคะราตรีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา